ยินดีกับชัยชนะของซื่อสัตย์คร
ครับสวัสดีคัรับขอบคุณครับ
บ โอ้โห วันนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ตื่นเต้นเร้าใจจริง ๆ ครับสำหรับซื่อสัตย์นะครับผมนะ ส่วนแฟนเดี๋ยวค่อยคุยกันนิดนึงนะฮะ
ครับผม
คุยกับซื่อสัตย์นิดนึงก่อนฮะการชกในวันนี้เจอกับโชคปรีชา
ครับผม
ตอนที่ประกบมารู้สึกไงบ้าง
ตอนประกบมาก็รู้สึกดีใจครับ ได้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  rematch ก็แพ้ชนะก็อีกว่ากันขอให้ได้ ลองสักอีกสักครั้งเนาะจะผลจะแพ้หรือชนะประมาณนี้ครับ
อ่าฮะไฟต์นี้มันแตกต่างจากผลที่แล้วไงบ้าง
ไฟต์นี้ผมได้ประสบการณ์จากไฟต์แรก เพราะว่าไฟต์แรกเอ่อยกหนึ่งผมวงนอกผมเอ่อทำได้ดูดีกว่า เพราะว่าผมได้ลูกฉับฉวยลูกไวกว่า ส่วนโชควิชาจะได้ลูกหนักแน่นครับ แต่เขาอาจจะช้ากว่านิดหนึ่งจากประสบการณ์ไฟต์แรก ผมก็เลยเอามาปรับ ไฟต์ชกไฟต์เลยครับ ก็คือแบบไม่ต้องไปแลกอะไรเขามากก็คือว่าเขาหนักอยู่แล้วหนักธรรมชาติ
อือหือ อ่า
ครับผมเราก็ใช้ความไว
นะฮะ
ครับผม
ครับผม พอสถานการณ์จริง ๆ บนเวทีขึ้นมายกหนึ่งนี่มัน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 แตกต่างไหมอย่างที่เราคิด
ยกหนึ่งก็อย่างอย่างที่วางแผนไว้ครับ ก็คือวงนอกผมทำได้ดีกว่า แต่มีบางอารมณ์ชั่ววูบผมจะเข้าไปบวกกับแก
อืม
แล้วจังหวะก็คือ เอ้ยนึกได้ เอ้ยโดนหมัดสวนมาพอดีแล้ว เอ้ยแกหนักนี่มา
เออ
ก็เลย control พยายามอยู่ห่างๆครับผม
นะครับ ยกแรกนี่สังเกตว่าซื่อสัตย์นี่เตะขวาแบบโอ้โหเตะเน็บหนักมากอ่ะ
ครับผม ผมว่าเห็นจังหวะที่แกซุดก็ตามตามไปกะกะเอ่อเก็บปิดบัญชี
อ่าจะน็อกละ
ก็แกก็มีแรงบวกมาครับ ผมก็ชะงักใจเอ้ยค่อยๆต้อนไปทีละนิดทีละนิดดีกว่า
อือหือ
มีจังหวะน็อกได้ค่อยน็อกได้
นะนะแต่ว่ายกสองนี่สังเกตว่าเกมของโชคปรีชานี่เขาเปลี่ยนไปจากเดิม
ครับผม
เขาพยายามที่จะเน้นเรื่องของการปล้ำตีมากขึ้น
ใช่ครับ แกพยายามเดินเดินให้เร็วมากขึ้น พอเดินเร็วมากขึ้น ผมก็จังหวะได้จังหวะล็อกเลยครับ ก็คือแบบว่าเขาก็ตีไม่ได้ต่อยไม่ได้ประมาณครับ ก็คือประกบวงในไปเลย
อือหือ
ครับผม
ผ่านไปสองยกเนี่ย ตอนนั้นคิดว่าชนะยัง
ก็คือมั่นใจ
หรือยังห้าสิบห้าสิบอยู่
มั่นใจประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับว่าเอ้ยชนะแน่นอน ถ้าถ้าไม่พลาดโดนน็อกโดนหลับครับผม
อ่าฮะ
ก็คือคิดว่าชนะ
ยกสามนี่เขาก็ยังเปิดฉากบุกอยู่เหมือนเดิมนะ
ใช่ครับ แกยังเดินกะ เอาผมหลับเหมือนเดิมครับ
<laughs> เออ แต่ก็เราก็พยายามที่จะตอบโต้เขาอ่ะ
ครับผมก็มียกจังหวะยกสามมั้งครับ ที่โดนหมัดบวกมามีย่อไปนิดนึง
เออนั่นน่ะสิ
ครับ
ตอนนั้นเห็นเห็นดาวเลยไหมรีบระยะไปหมด
ยังครับแค่ปุ๊บนิดนึงก็ย่อแล้วก็เด้งขึ้นมาพอดี
อ่า
ครับผม
เออ หลังจากนั้นก็คุมเกมละ
ดีดีดีครับผม ครับผมดีก็ซ้อมมาดีครับ ร่างกายฟื้นไว
นะฮะ
ครับ
ตอนครบยกประกาศผลออกมา ตอนนั้นคิดว่าไงบ้าง
ก็ในใจก็มันมั่นใจอยู่กึ่งหนึ่งก็รอให้กรรมการชูมือ ก็คือมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ตอนกรรมการชูมือ
อือหือ
ครับ
ก็มั่นใจนะว่างั้น
ครับผม
เออ นะ คะแนนไฟต์นี้ให้คะแนนตัวเองสิบคะแนนเต็มให้เท่าไหร่ดี
สิบคะแนนผมให้สักแปดครับ อีกสองเปอร์เซ็นก็ยังมีอารมณ์ร้อนคิดจะบวกอะไรกับเขาอยู่
อ่าฮะ
ครับผมก็ดีจะยังยังคิดได้ครับ ครับผม
ครับผม
ไม่
นะ
ไม่สังเกตเห็นแฟนส่งสายตาหวานแหววมาตลอดนะ
เออนั่นน่ะสินะครับผม
กำลังใจเลยเป็นพลังใจเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
ก็เป็นกำลังใจครับสำคัญครับก็อย่างที่รู้ๆกันว่าแฟนก็แพ้ครับ ก็ผมก็จะตั้งเป้าว่าเอ้ยวันนี้ต้องชนะครับ เอารางวัลเป็นรางวัลปลอบใจ ถ้าแพ้คู่มันก็จะดูไม่ดี
อืม
อ่า
อ่า
นั่นน่ะสินะครับไฟต์นี้พูดถึงจุดบกพร่องที่เราจะต้องกลับไปแก้ไขอะไรมีต้องมีอะไรบ้าง
จุดบกพร่องก็ยังเป็นการป้องกันตัวของผมอยู่ครับ การป้องกันตัวยังยังน้อยอยู่ครับ ครับ
ยังต้องแก้ไขในเรื่องนี้
ใช่ครับ
น้ำหนักตัวสักนิดนึงมีปัญหาอะไรไหมฮะ
น้ำหนักผมอยากชกสักร้อยยี่สิบเอ็ดร้อยยี่สิบสองวันครับ ตอนนี้ก็ประมาณร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบสี่ก็ถือว่าโอเคครับ
อืมแต่อยากจะอยากจะลดลงไปสักนิดนึง
ครับ อยากจะลดลงมาอีกสักนิดหนึ่งครับ
อ๋อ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 ครับผม ตั้งเป้าไงบ้างในวันลุมพินี
วันลุมพินีผมยังตั้งเป้าก็คือแบบเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับ ก็ให้แบบสะสมก็ดูสะสมประสบการณ์ของตัวเองไปก่อน ยังไม่อยากก้าวข้ามกระโดดไปครับ พอก้าวกระโดดไปก็ เจอของแข็งๆนะครับอย่างนี้
อ่าเอาอีกสักนิดหนึ่งเรื่องความมั่นใจก่อนที่ได้สัญญาว่ากันเถอะ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
นะ
แล้วไฟต์ต่อไปมีอยากเจอใครเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยไหม
ไฟต์ต่อไปนะครับ <laughs> ยังไม่ยังไม่เจอยังไม่อยากเจอใครเลยครับ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
แล้วซาร่าพูดอะไรถึงซื่อสัตย์หน่อย เก่งขนาดไหน
โอเค you can talk
นะแฟน
โอ้โอ้ซื่อสัตย์
about me yeah
เก่งที่สุด ชอบชอบใช่
เก่งที่สุด
สอนดีโดยดีทุกอย่างดี
โอเค
ใช่
โทษ
อาย
อาย
โทษทีครับ ถามนิดนึงครับอ่าหมูกับซาร่าเจอกันยังไงครับ
เจอกันที่เชียงใหม่
จริง จริงไหมใช่ใช่
เชียงใหม่ครับ ที่ที่
อย่าบอกนะเป็นค่ายมวย
เออ
ค่ายมวยครับ แต่ว่าตอนนั้นอยู่คนละอยู่คนละยิม
ฮะ
อ่าอ่า
ใช่
ผมผมซ้อมอยู่มานพยิมซาร่าซ้อมอยู่หงทองมวยไทยยิมแต่ว่าเจ้าของค่ายเขาสนิทกับผมครับ
อ่าอ่า อ่าฮะ
อ่าฮะ
แล้ววันนั้นนักนักเรียนในค่ายเขาอยากไปซ้อมที่หงทอง
อ่า
ผมก็เลยไปส่งนักเรียนที่นู่น แล้วไปเจอกัน
อืม
เจอกันก็เริ่มคุยเริ่มอะไรกันมาครับ
เนี่ย
อืม
คือเจอกันตอนตอนไปที่หงทองใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ใช่
ไม่ได้วิ่งสวนกันนะไม่ไม่ได้วิ่ง
ไม่ได้วิ่งสวนกันครับ
ไม่
ไม่ได้วิ่งสวนกัน
เจอกันตอนนั้นนี่ปิ๊งเลยหรือเปล่า
ก็ถูกใจครับ ถูกใจก็มีไอจีก็เริ่มเริ่มคุยกันครับ
อ๋อ
ครับ
อ๋อนี่คบกันมากี่เดือนแล้วเนี่ย
สามปีกว่าแล้วครับ
สามปีกว่าอู
ครับผมสามปี้กว่าแล้ว
ย นะอันนี้แต่งงานเรียบร้อย
ครับผมก็จดทะเบียนสมรสครับ แต่ยังไม่ได้แบบจัดงานอะไรเป็นหลักเป็นอย่างเป็นทางการ
อ๋อฮะ
ครับ
วางแผนจะมีเบบียัง
ก็รอรอให้อยากแบบ
เหรอ
หมดไฟชกก่อนครับ ถึงจะถึงจะพร้อมมี
อ๋อ นะตอนนี้ก็ยังสนุกกับการชกมวยไปก่อนว่างั้น
ครับผมสนุกการชกมวย
ใช่
นะ
แสแสดงว่าแสดงว่าตัวซาร่าเองยังจะชกต่อ
เอาไหมเอาไหม
ชกต่อ yeah
จบตัวจบตัว
keep to fight
ที่วันลุมพินีนี้
อืม ยาก
อย่าอ่า
ทุกที
ผมถามหมูนิดนึงครับ อย่างในวันเนี้ย ผมไม่รู้ว่าหมูได้ดูไหมนะ
ครับผม
ดูซาร่าชกปะซาร่าผิดพลาดตรงไหนบ้างในมุมมอง
ยังผิดพลาดอะครับ ผมแต่วงในผมผมดูเขาได้เปรียบไปจังเขายังไม่รู้จังหวะการเข้าออกเอ่อ control เพราะว่าช่วงต้นยกแรกเลยก็คือทุกคนอาวุธหนักหน่วงทุกคน
อืม
แล้วก็เขาจังหวะไม่รู้จังหวะจะเข้าไปกอดเนี่ยจังหวะคู่ต่อสู้เขาต่อยผู้เขาเหวี่ยงมาโดนเจ็บแน่นอน เพราะว่าต้นยกยังยังหนักยังมีกำลังอยู่ครับ
อือหือ
แต่ถ้ายกสองยกสามไปยกสองยกสามเริ่มหมดแรงก็อาจจะไม่เจ็บมากเท่าไหร่ครับก็ไปเก็บสะสมประสบการณ์การเข้าการออกการยืนมวยประมาณนี้ครับ
เอ่อในฐานะโค้ชที่รู้ใจที่สุดของซาร่าคุณคิดว่าคุณจะทำให้ ให้ซาร่านี่ไปได้ไกลขนาดไหนครับ
ก็ผมก็สอนพยายามสอนเขาทุกทุกอย่างครับ ก็ อาย
อ่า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 นะอ่าอ่านะ โอเคยังนะครับโอเคฮะก่อนที่จากกันไปขอคิดสักหนึ่งฮะ
โอเค
อ่า
นี่ ขอให้โชคดีครับซื่อสัตย์กับซาร่า
อาย